วันนี้พลิกโฉมรถคันเก่าเถ้าแก่มะลิ เรามาค้นหาเถ้าแก่มะลิคนใหม่กันแถวถนนราชดำริ หน้าบิ๊กซี ตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์นั่นก็คือร้านกาแฟธัญรัตน์ร้านนี้นี่เอง ร้านกาแฟธัญรัตน์เป็นร้านรถเข็นกาแฟโบราณ ที่ครองใจลูกค้าทั้งขาจรและขาประจำมายาวนาน สังเกตได้จากลูกค้าที่แวะเวียนมาอย่างไม่ขาดสาย ทางร้านจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไร เราไปสอบถามกันครับ
ทางร้านเราก็ไม่มีอะไรมาก คือใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้น ก็จะเน้นความเข้มข้น ลูกค้าที่ทานผ่านมาแวะมาชิมเป็นประจำ
เพราะเป็นลูกค้าคนพิเศษของเรามะลิใจดีรีบจัดการพลิกโฉมรถคันเก่าให้เป็นเถ้าแก่มะลิทันที ภายในรถเข็นลดโลกร้อนที่นำมามอบให้กับเถ้าแก่มะลิคนใหม่ประกอบด้วย พัดลมประหยัดพลังงาน หลอดไฟประหยัดพลังงาน สร้างบรรยากาศและให้เป็นจุดสนใจของลูกค้าด้วย Jingle Box ติดป้ายไฟชื่อร้านให้ชัดเจน เพิ่มตู้กระจกวางของและตกแต่งรถเข็นโดยรอบให้สวยงาม เท่านี้ก็พร้อมแล้วสำหรับเถ้าแก่มะลิคนใหม่
จากการที่เราได้นำรถเข็นมะลิลดโลกร้อนไปออกแสดงตามงานต่างๆนะคะ ก็มีผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แล้วในวันนี้เนี่ยรถที่เรานำมามอบให้ก็เป็นคันที่ 14 แล้วนะคะ ซึ่งภายในปีนี้เนี่ยทางบริษัทก็มีเกณฑ์ที่จะมอบให้ ห้าสิบ คันกันเลยทีเดียวค่ะ
รู้จักครับที่มีแผงโซลาร์เซลล์ไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องต่อไฟว่ามันก็ประหยัดดี
อ๋อรถเข็นที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับเออสวยดีครับพี่ช่วยโลกร้อนด้วยครับดีมากครับพี่ คือเคยเห็นในช่องห้าแซดทีวีครับพี่ขอผมสักคันได้ไหมครับ <laughs>
อยากชมรถเข็นสวยๆ ชิมเครื่องดื่มอร่อยๆ ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านกาแฟธัญรัตน์ยินดีต้อนรับครับ